อ๋อ โชคดีโชคดี พี่เสือนี่พี่เสือ
ไม่ใช่
ผมได้รถผลไม้รวมนะครับ FC
เลยนะลูก
พี่เสือพี่เสือ
รถอ้วกโอ้โห แม่คำใสได้รถอ้วกโอ้โห
เอาใหม่ไหม
นี่นะคะก็กำลังทานอะไรกันเนาะนี่นะคะ มีการจับฉลากอะไรเนาะนี่นะคะเนาะก็เป็นการเด็กๆเล่นๆกันนะคะ ก็มีน้องน้ำมนต์นะคะ อยู่เล่นด้วยนะคะ
แก๊งสามสหายนะครับดูนะครับ FC
ขาวน้ำตาล
เฮ้ยคนลุกอ่ะ
เอาละ
จะเป็นลูกอมเด็กนะ FC
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วแม่
กินเลย ใช่อะไรน้ำมนต์
เอากิน
อันนั้นไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
กินเลย
จัดเลยครับ
จัดเลย
นะถ้าไม่กัดมันจะไม่รู้รสชาติ
จัดไปครับจัดไปครับ FC ดูนะครับ
นี้อร่อย
ไอ้โดนรถเดียวกับผมแน่
โชคดีโชคดี
รสพีช
อร่อย
ป้าเฟื่อง
ป้าเฟืองป้าเฟืองนะ มาลุ้นนะป้าเฟืองลุ้นป้าเฟืองนะครับ
มันมีรสสดด้วยนะ
มีห้าเหรอ
ขอให้พี่เฟืองโดนรถตด
โอ้ยรถตดโอ้ยดูนะครับ
ขาวก็จีน
น้องพลอยบอกมีรถตดด้วย
โอ้ยดู
อันนี้เบา
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน สนุกสนาน
น้ำมนต์บอกว่ารสนี้เบา
เอ้ยไอ้ยะ พี่เฟื่องอ่ะพี่เฟื่องเป็นไงบ้างครับพี่เฟื่อง พี่เฟื่องดูดิ
รสอะไรอ่ะไม่เคยรู้เลยว่ารสอะไรแต่ว่ามันฉุนมากเลย
ฉุนมาก ฉุน
ไม่รู้รส
มีรสฉุนด้วย
ใช่สีมันไม่เหมือนในรูป
มากเลย
ขาวเปล่าฉุนอ่ะ
เวลาตัวนั้นน่ะ เวลาเราเคี้ยวน่ะมันออกเหม็นเลยนะ
ไหนไหนไหนผมอยากลุ้นรสนั้นจังเลย
ให้นายหน่อย
ให้นายหน่อยให้นายหน่อย
เอาเร็ว
นายโพธิ
ที่หมา
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
นาย
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
แค่กิน
เม็ดเดียว
ผ่านแล้วล่ะ
นายโพธิ
เอาละครับ
กินเลย
แก๊งสามสหายนะครับ
ตัวนั้นน่ะเหมือนตด
เกือบ
มันจะเหมือนอะไรนะ
กันด้วย
แมงอะไรนะ อะไรนะแมงแคงแมงแคงอ่ะ เกือบจะเหมือนอ่ะ
ก็ดีถ้ามันเจอแบบนี้
เน่าเลยเหรอ
ส้ม
สีส้มสีส้ม
ถ้ากลิ่นตดนะโอ้โห
นะ
อยากอ้วกเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นานาอย่าเพิ่ง
ดูก่อนดู
เดี๋ยวดูคำตอบล่วงหน้าให้ก่อน
เคี้ยวเคี้ยวเลยเคี้ยวเลยครับ มันจะออกตับแล้วก็นั่งต้องเคี้ยวดิอย่าอมเคี้ยว
ไอ้ยะ
บางคนก็โชคดี
ยังผม
ได้อะไรนายได้รสอะไร
นานาได้รสอะไร
เอ้ย
มันก็
ถุงเท้าเน่าเฉลยมา
ไปกินอะไรฮะ
อ้วก
รสอ้วก
รสอ้วกรสอ้วก ลูกอมรสอ้วกนะฮะ
พี่เสือ
อ่ะ ไป ไปแอดเสือนะคะ
ดีไหม
อ๋อ
เอาทุกคนเอาทุกคน
เอาทุกคนน้องน้ำมนต์บอกเอาทุกคน
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
ไม่ได้
พี่มาแล้ว
จริงๆนะ FC
โอ้ยแม่กี้ก็อยาก
ต้องเขย่าก่อน
เสือนะครับ
เสือเขย่านะอย่าให้ถูกรถตดเด้อ
โอ้โห
ครั้งแรกมันรถตดเลยแล้ว
ไม่เคยมีเหรอ
สีขาวสีขาว
สีขาวนี่ยังไม่มีใครได้นะฮะ
เมื่อกี้พี่ได้อยู่ เมื่อกี้พี่ได้นี่แหละ
อย่าเพิ่งบอกสิต้องให้พี่เสือกินก่อน
อ่ะกินก่อนแล้ว
น่าจะอร่อยมั้งลองดูลองดู
บางทีอาจจะหลอกกว่าเก่านะหลอกกว่าเก่านะ
ถ้าดมมันจะไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้เลย
กัดใช่ไหม
ต้องกัด
เคี้ยวก่อนมันจะแตกออกมาเลยกลิ่นเหม็นน่ะ เออ มันจะตุ้ยออกมาเลย
จริงๆมาให้กินบอก
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ของแม่น่ะโดนไข่เน่า
พ่อมาแล้ว
น้องพลอยพ่อมารับแล้ว
ลองด้วย ไม่ต้องให้พ่อน้องพลอยมาลองด้วยเด้อลูกอมนี่
โอ้โห นี่
อร่อยเหรอ
มันมีทิชชู่เปียกกับมะพร้าว
อ๋อทิชชู่เปียก
ทิชชู่เปียก
รสทิชชู่เปียก
เอาให้พ่อน้องพลอยให้น้องพลอย
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
พอดี
อ่ะ
เสือได้รสทิชชู่เปียก
เอาคนสุดท้ายแล้ว
คนสุดท้ายคนโอ้ยขอโทษ
คนสุดท้ายนะครับ FC
นี่นะคะ คนสุดท้าย
กินโลดน้องพลอยบอกให้พ่อกินโลด
เอาลองเร็วลองเร็ว
อ่ะนี่นะคะ
พี่เสือได้รส
ให้มาดูนะคะ พ่อน้องพลอยนะคะว่าได้อะไรนะคะนี่นะคะได้
กินรวยไหม
กินแล้ว
กินรวยไหม กินรวยไหม
กินแล้วรวยกินแล้วรวย
รวยไหม
นี่นะครับ
นี่นะคะน้ำไม่เอาลูกไม่เอา
พ่อไม่ทาน
โอ้ยพ่อไม่ทาน
อ่ะมาต่อยพลอยของ
น้องพลอยหยิบของกลับก่อนเด้อ
ของกลับไปแล้ว
นี่นะคะพ่อน้องพลอยไม่ทานนะคะ พ่อน้องพลอยไม่ทานนะคะเนาะนี่นะคะก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆก็อยากที่จะสนุกเนาะก็เลยซื้อมาให้คุณยายคุณป้านะคะ ทดลองนะ
จะเป็นลูกอมพี่เฟื่องแบบว่ามันก็จะมีรสชาติปกติกับรสชาติ
ขออนุญาตนะ
รสอึเอ้ยไม่ใช่รสทิชชู่เปียกรสถุงเท้าอาบรสตดอะไรประมาณ
โอ้ โอ้แต่เมื่อกี้พี่ได้รสอะไรไม่รู้แต่มันฉุนมาก นี่นะคะอ๋อแสดงว่าน้องเมย์กับคุณเองเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหม เป็นฝ่ายสนับสนุนนี่นะคะ น้องเมย์กับคุณเน่งก็เป็นฝ่ายสนับสนุนน้องๆนะคะ ให้มาร่วมสนุกกันนะคะ กับป้าๆยายๆย่าๆนะคะ นี่นะคะ
น้ำมนต์มีเต่าไหมมีกลิ่นเต่าไหม
ไม่รู้
รสชาติมันเป็นรสชาติมันโอเคแต่กิน
ไม่มีใครได้กินยาตัดเลยอ่ะกับยาสีฟันแล้วก็
รสชาติมันโอเคแต่กินมันไม่ได้
อาหารหมากระป๋องแล้วก็
ลองกินลูกอมนะคะพี่ต้อยนะคะ
แล้วก็อ้วก
กินต่างๆ
นี่นะคะ
อ้วกไข่เน่านะคะถุงเท้าเหม็น
เนาะน้องเมย์กับคุณเด่งก็เป็นฝ่ายสนับสนุนนะคะ เป็นฝ่ายสนับสนุนให้น้องๆนะคะ ได้เอามาให้คุณยายคุณย่าคุณป้านะคะ ได้เล่นได้ร่วมสนุกกันนะคะ เพราะว่าวันนี้วันเด็กนะคะเนาะน้องๆก็อยากที่จะสนุกนะคะเนี่ยเป็นความน่ารักของเด็กๆนะคะ แล้วก็ความเอื้อเฟื้อนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ
ไม่เป็นไร
ไปก่อน
กินปีเค็มมีเปล่าพี่ กินปีเค็มมีไหมพี่
เอาเลยเอาเลย
น้องเมย์
ต้องหาที่บ้านแต่ละคนนะคะปีเหม็นนะ
นี่
ปีเค็มนะคะ
นะคะ โอ้ยดำดำดำนิกกี้ไม่เอาลูกนี่นะคะก็นิกกี้ก็
กินแล้ว
พี่นิกเสียงดังนะพี่นิก
พี่เมย์ลอง
อ่ะให้พี่เมย์ลอง
อะไรเนาะ
นี่นะคะ
กินยาสี
โอ้น้องเมย์ดีจังเลยได้ยาสีฟันนะคะ ได้กลิ่นยาสีฟัน นี่นะคะ เมื่อกี้แอดได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ บอกไม่ถูกคือฉุนมาก <laughs> นะคะ นี่นะคะ มันเป็นลูกอมแบบไหนก็ไม่รู้นะคะเนาะ
อันแรกได้ถุงเท้า อันที่สองได้รู้สึกเหมือนช็อกโกแลต
เดี๋ยวผมจะลุ้นนะครับ
ต่อยได้ถุงเท้านะ
ลุ้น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 อ่ะน้องต้นฮักก็ลุ้นนะคะ
น้องไอเดียอ้วกได้ยังได้ยังรดน้ำต้นไม้เรียบร้อย
ลงจากรถเอาเลยเหรอ
กลางเม็ดมันเลย
ชิมแล้วก็บอกว่าถ้ากินถ้าเราอ้วกต้องไปอ้วกหน้าบ้านชิดนะ ไอเดียโอ้โหเต็มที่เลยหน้าบ้าน
ก็เหมือนกันเอาไปแล้ว
กินอะไรพี่ต้น
กัดเปาะตรงกลางก่อน
กินปีเค็ม
ทำไมมันยัง
ไข่เน่า
ไม่ไข่เน่า
มันหมุนแล้วนะมันไม่เห็นนะอันใหม่อ่ะ
เหมือนไอ้พวกแก๊สไข่เน่านิดๆอ่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นกลิ่นไข่เน่า
มันเป็นอันใหม่ แต่อันนี้อ่ะมันมีแต่อันเก่าไงมันดูอันใหม่ไม่ได้
เอาน้ำมนต์ยังไม่กินเลยนะ
เอาน้ำมนต์โชว์หน่อยสิ
ทุกคนกินหมดแล้วอ่ะ
เทลูกอมอันนี้
คนซื้อมาบอกว่า
โอ้ยฉลาดเนอะลูกเนาะเขาบอกเขาเทลูกอมอันนี้นะคะ
ฉลาด นี่นะคะน้องน้ำมนต์นะคะ
เดียวเลยนะยังไม่ได้ชิมเลย
กี่บาทกี่บาทกล่อง
พลอยคิดได้ตอนกินพิซซ่า
กี่บาท
ฮะ180 บาท โอ้
มันจะมีอีกแบบที่แบบสปินอ่ะ สปินเรื่องเอา
น้ำมนต์
ต้นยังไม่กลับ
น้ำมนต์แต่คนอื่นกินหมดแล้วนะ
น้ำมนต์เอาหน่อยสิลูกลองหน่อยเม็ดนึง โอ้รู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ
ไม่ได้ชาติเจริญ
สีเหลืองค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะ
ปวดฟื้น
พ่อฟื้นกินเลย
พ่อฟื้นก็ไม่เว้นนะคะเด็ก
กินเลยหนึ่งเม็ดกินเลยหนึ่งเม็ดพ่อฟื้น
หนึ่งเม็ด
ก่อน
กินหมดแล้ว เหลือพ่อผู้เดียวละ
นี่นะคะ
พ่อฟื้นกินเลยหนึ่งเม็ดแล้วแล้วแล้ว
เอาฟื้น
กินเลยกินเลย
ๆเข้าบ้านเลยลูก ของคุณแจเด้อ
พ่อฟื้นกินหนึ่งเม็ดด่วนเลยนะฮะ
พ่อเร็วๆพ่อเร็ว
คุณวารุณีสวัสดีครับผมคุณจวนคุณอุไรนะฮะคุณช้างน้อย
นี่นะคะตอนนี้ก็เอามาให้พ่อฟื้นลองกินนะคะ
คุณหว่องกี้นะฮะ
น้องพลอยเต็มที่เลยนะคะ
ไม่ต้องเปลี่ยน
คุณปานิตานะครับ
ไม่ต้องเปลี่ยน
นิกกี้อยู่แถวๆนี้นะครับผม
อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ไปนะ
กลับแล้ว
ไปหาหมอFC บอกไปหาหมอตา
ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
อ๋อ
ลูกอมพิสดาร
ลูกอมพิสดาร
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมกินยังไงครับพ่อฟื้น
ไอ้พ่อคือนั่นเราแท้
เออ รสชาติกลิ่น
ครับหันดูโอ้มันมีกองไฟนะคะจะเหลือ
เหมือนพริก
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่นะคะก็
เหมือนพริกขั่ว
เหมือนพริกขั่ว
กำลังใจพ่อฟื้น
นี่พ่อฟื้นนะคะ ได้กลิ่นเหมือนพริกขั่วนะคะ
สวัสดีครับคุณธน
กินขี้หูหรือเปล่า
ธมนนะฮะ
เล่นบ่
ขี้หูเหรอ รสขี้หู
โอ้มีด้วยเหรอรสขี้หู
น่ากลัวมาก
เหมือนพริกขั่ว
เหมือนพริกขั่ว
ด้วยเหรอ
เอาเลยค่ะเอาเลย อันนี้น้องพลอยเอามาให้นะของต้นฮักนะคะพี่เดียนะคะ
เสียงดวงไปกับซา
พอฟังพี่เสือว่ามีรถ
ดูนะคะ
รถอะไรด้วยนี่ว่าเสียวพ่อฟื้นได้รถอะไรครับเมื่อกี้เนี่ย
พี่ต้นทักชิมสองอัน
พริกขั่วว่ารสขี้หูนะ
ของนาเดียนะคะทีนี้
นี่
นาเดียนะพี่ต้นนะนาเดียจะลองนะคะว่าจะได้กลิ่นอะไรรสอะไรเนาะ โจสวัสดีนะโจ
กัดเลยเหรอ
กัดเลยค่ะ
ครึ่งเลย
เรามาลองลูกอมพิสดารกัน
ลูกอมนะครับลูกอม
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
อร่อยโอ้โชคดี
นาเดียโดนรสอร่อย
บางรสก็มีรส
อร่อยค่ะ
บางรสก็อร่อย
นี่นะ
อ๋อบางรสไม่มีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เป็นลูกอมธรรมดา
โอ้ผู้สนับสนุน
สองกล่อง
โอ้
ไอเดียบอกว่าเอามาให้ยูทูบบ้านทุกคนลองไหม
โอ้กล่องเท่าไหร่คะน้องเมย์
180
180ว้าว โอ้แปลก
มันได้หลายน่าจะได้ทั้งหมู่บ้าน
<laughs> นี่นะคะก็น้องเมย์นะคะกับคุณเน่งนะคะ ก็เป็นผู้สนับสนุนนะคะเป็น
เคี้ยวเลย
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
อมไม่เห็น
นี่นะคะ
ใคร
ได้
หักตอบอะไรเนี่ย
เคี้ยวเลยลูก
เขาให้ตอบข้อหนึ่งเนี่ย
นี่
ได้เลย กินขี้หมา
กินขี้หมา เออกินขี้หมา
คนแรกเลยค่ะ
โอ้รถขี้หมา โอ้โหรถขี้หมา
กินรถขี้หมา
โอ้โห
ใช่ไหมลูก
รถขี้หมา
คนดวง
คนดวงดีเจอรถขี้หมา
เจอรถขี้หมา อยากเพชรเจอรถขี้หมากัดเข้าไปเนี่ยจริงๆไม่เคยกินขี้หมาเคยแต่ได้กิน
ใครได้รถขี้หมา
หัวเหม็นเหมือนขี้หมาเลย
เหมือนเลยเหรอ
แต่ว่า
เคยได้แต่กินขี้หมาไง
เม็ดแรกน่ะ เจอตดเลย
ตด
กินเลยค่ะอยากได้ โอ้ตายแล้วค่ะ
ผม
กินเข้าไปมันเหมือนกินเราเคยกินเดินเหยียบขี้หมาแล้วเราจำได้โอ้แม่โชคดีมาก
นี่นะคะ ก็แต่ละคนก็ได้รสชาติไม่เหมือนกันนะคะเนาะแต่ได้อะไรไม่รู้นะกลิ่นแบบ กลิ่นบอกไม่ถูกอ่ะ
ใช่นี่มันผมคล้ายๆกลิ่นไข่เน่าออกไข่เน่านิด
เนี่ยกินแล้วมันก็ยังเฟื่อนๆที่ปากที่ฟันอ่ะ
ครับผม
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ